สายขุด
โอ้ย ชับผิดคือมือ ชับปุ๋ยคือกันได้เลย อีปุ้ย
เกี่ยวข้าวแล้วก็มาขุดมันต่อ เออ ติ่งใหญ่เนาะ
อยู่ในไส้ติ่ง
ขุดต้านขึ้นไปทางเทิงพุ้น
บ่แล้วมันซักลง
ต้องดูอลีรอได้จังได้มันกะ ต้องดูเขี่ยดูขุด
ได้เด้อมัน
กินกินนั่งหาซื้อกินดีกว่า มันแห้งจนน้ำลายจะเฮยออกจากตายกัน
อยากเคยปานนั้น
มึงในข้าวคุดละถูกยากอะไรอีดอก
เพื่อสิได้
โอเค กินไป
อื่นยังมาใหม่
ป้า ยังมีมื้ออื่นมื้อฮื้ออยู่ได้ชุบเจ้าเอ้ย
มื้อหนึ่งจะถือจังหันแล้ว มื้อต้มบ้านได้เฮานี่ มื้ออื่นเขาก็วิทย์แล้วแม่นบ่
ฮะ เออ
ถืกจำหัน
พวกเขาจำหันเขาบ่ได้คุ้มขี่แล้วพวกมื้อเดียวสองมื้อเขาก็ไล่ไปที่นอกเสีย
อื่นยังมาลงใต้ผู้เที่ยงอันหัวเที่ยง
นี่ เสียงกระตุกน้ำกระแลบกระแลบ
เป็นต้มหวานน่ะ ไปได้เมื่อได้ หาแหละหลุด
นี่มองเพิ่นเห็นหม่องมันแหละ อู้ย ในหัวหน่อยๆ
ไปเลยแหววเด้อ
เออ เออ
เถียงก็มีอยู่
เอาเถียงก็มีอยู่อะ
เถียงก็มีอยู่
เออ
ขี้ดิน เถียงยังหาหัวครัว
ที่เขาแล้วพุ่นแหละ
ยายอ้อยเรา
มันไปครัวเอา
แม่ยายอ้อยเราสิเอาหยังเนาะ แต่งให้ผัวเพิ่น เพิ่นว่า ให้เราเลือกเองเด้อ เขาแล้วเลย
อีนกทำได้ก็ไปแล้ว อีนกน่ะเมื่อเราบ่ได้ไปหัว บ่ได้มันน่ะ เอา
เราเมื่อย เรา
เออ มันเป็น
เราเป็นเมื่อย
โอ้ย มันอยากกินข้าว มันบ่ได้กิน มันตายได้นกน่ะ สั่นหยกๆ เด้อ
เราเป็นเมื่อย เราเมื่อย
มันกินข้าว มันได้กินนั่นแค่ไปแผ่กินหยังก็ได้
จังว่าแล้วกูก็ได้หัวหนึ่งมัน เออ มันลงแล้วได้เนาะ
ไม่ใหญ่ปอก โอ้ย เอ้ย ขุดมันแซง กูก็บ่ได้ไปแต่งให้ผัวกูลาว บ่
นี่ไปแต่งใส่ให้ผัวน่ะ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ มันใหญ่ ปาด อยู่ในป่า แม่เฒ่าแพ
เอาหัวยาวๆ นะ
แม่เฒ่าป้อง เจ้าของหัวมัน นี่ค่ะ ใหญ่จังเลย ป้า มันก็แม่นอยู่ติหัวมัน เคยกินบ่นี่ ทางใดน้อเคยกิน
มันก็ได้หำกับข่อยคือกันแหละ
ป้า ทางตะกะ
มันสิดีดตาเด้ แตนตอดมื้อเช้านี่จักปัดไวๆๆ ไปตอดขายังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้
ถ้าได้ก็ได้ ใช้ ใช้ แม่แหลมได้ ไปทวงแม่เฒ่าแพ
มันหนูเต็มอยู่แถว
เบิ่งมันก่อน
มันเลยมาเขะอยู่ในถ้ำนี่
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ฮ่า มัน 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 มามื้อใดมันมื้อนั้นบ่ อ่ะ แม่เฒ่าปอก
ทำไมไข่ก็เอาแล้วไข่งาม
ป้า ได้อีกเลย มันอะไร <laughs> โอ้ อันใหม่เด้อ นี่บ่แม่นอันเก่าได้
งานนี่เป็นมาได้แต่อัน
อ่ะ แม่เฒ่าปอก เฒ่าปอกอ่ะ
ว่ามันก็ได้อันงาม
ว้า มีแต่อันงามๆ ให้กว่าหมูอีหยังพุ่นน่ะ
โพดเนาะ โอ้ สาว
โพดโพด
มันมาอยู่ในถ้ำ
เต็มกระตาพุ่นน่ะ โอ้โห มาเด้อ มาเด้อ คันไผอยาก คิดฮอดพี่น้องฝั่งไทยเด้เนาะ ไปบ่ได้เด้อ หัวแล้วข่อยเมื่อย มันๆ นี่เด้ นี่เด้ นี่ใหญ่นี่ เจาะก่อน นั่งของมอกอยู่ ยังเขี่ยไปซื่อๆ ได้ ตัวนี้บ่ได้ขุดว่าเขี่ย เขี่ยมันต่อกับตัวนั้นเด้ ว้าเจ้า งามเป็นลูกอีแม่ ทุกคนเอ๋ย สวยจัง เมียงได้จังหวะของหมอกอยู่ เขี่ยไปเพราะว่าเอา จ้วยโลด นี่นะ บ่ เขี่ยแบบ เขี่ยขี้ดินออก เขี่ยขี้ดินออกซื่อๆ นี่จ้า สวยๆ สวยๆ นะ สวยๆ นะ โอเค งัดขึ้นมาก่อน
จะเหียอะไรนี่
สวัสดีจ้า ไปเด้อเมือเด้อทุกคน ใครดอกมันไก่นี่ไก่นี่ มันทาบนี่พอแห้งแล้วสิเฮาตาย
ท้ายเขาตา
ตายอย่างเดียว
กาแฟอันนั้น รักอันหยัง
<laughs>
โอ้
มันเป็นคนทง
นี่ ขี้ลักอะไร
เอา คือเสียม คือกระตาให้ดอก
คนขี้ลักแท้ ลักไปเป็นยัง มันสิลักของบ้านของเมือง
ส่งขี้ตุ้ม
กูเบื่อเด้
มีการเกิดหลักเกิดขึ้นยังว่า โอ้ย
คนอื่นบ่ได้ลัก จะมีธุระไปทางไหน
จัก
ไม่รู้ ไม่ได้ถามอีก ก็เอานะ
เอามา เอามา
50 ก็อย่าขายเลย
โลหะที่กับมันถูกพุ่นนี่
ไปไป แตนเมือไป
เออ ไปไป ไปนะลูกนะ อย่าปอกอย่าแอ
มื้ออื่นจังมาใหม่ ไปต้มหวานกินนั่น สิพาไปขุดอีใบนี่
ป้า
มี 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 มี
หัวมันดักลงไป ขุดหัวมันนะกว่าเฮ้ย ที่จะบ่หัวนี่
หัวเทียงมันนั่นนะ อันกกขึ้นฟ้าน่ะ ให้ก็เฮาก็ปั้นก็ปั้นนี่น่ะ
มันแปลง ไม่ใช่ก็
หัวเทียงเทียงกกขึ้นฟ้าน่ะ
หัวเทียงเทียง
แถวป่าแก่นะบ่ เออ ป่าแก่แถวนั้นหัวเทียงเล่าละว่าน่ะ ไปไปทุกคน เออ สินั่งเผาดอกหิวเขาเดี๋ยวนี้
หิวเขา หิวเขากันแหละ มันบ่ายโมงแล้ว
ก็ยังว่าตำหมักหุง ก็ยังว่าไปแหว่กิน
เออ เอาหุงในท้องในนา
เออ กินหลายคนจังแซ่บนะ ยายแพรอย่าเผาเมือนะ
นี่หลัก โอ้ย กุ้งขุดว่าซั่น ติ่งกะติ่งใหญ่แท้ๆ หัวทอก็มื่น
กินตำหมักหุงอยู่เถียงนา พาเพลินพุ้น ไปไป เขายายอ้อยเมือลูก
ไปไป เอาหัวทีเดียวก็เอาน้อยๆ ก็ได้ เมื่อขุดแล้วเอา
ไปแหว่กินตำหมักหุงจังเมือนะ
หุงชุบกัน
ไปไปไป
หลายคน
มันบ่แซ่บหน่อยคน ไปเว้าอยู่เถียงผู้ อึกกระทึกอยู่ผู้ แหว่เด้อยายอ้อยเด้อ
ไปไปไป
ไปลูกนะ อย่าปอก
พอ มาได้จะมาขุดใหม่